นี่นะทุกคนนะไม่รู้ว่าเขาเนี่ยคือใครนะครับยืนมองผมเนี่ยนานแล้วนะ ก็กวักมือเรียกผมเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาเนี่ยคือใครนะครับพี่ เอฟ ซี เห็นไหมทุกคน เขากวักมือเรียกผมนะครับเหมือนคนลับแลที่ผมเนี่ยเคยเจอในป่าเมื่อ นเก็บไปได้ หาเก็บไปได้แหละ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับทุกคนครับ ก็ วันนี้นะครับผมเนี่ยเจอใครไม่รู้นะ มาหาผมที่หน้าบ้านนะครับทุกคนก็คล้ายๆกับคนลับแลเลยนะครับพี่ๆครับ นะก็ ยืนมองผมเนี่ยนานแล้วนะครับเหมือนเขาต้องการ ความช่วยเหลือหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับพี่ๆครับ เขาอยู่ฝั่งนู้นนะพี่ๆอยู่หน้าบ้านผมเลยนะ ก็ตอนนี้นะกอลัมก็ไม่อยู่ด้วยนะครับกอลัมเนี่ยไปหาผักนะยังไม่กลับมาเลยนะไปตั้งแต่เช้าแล้วนะครับเพราะว่าเห็ดเนี่ยก็ขึ้นด้วยนะเจ้ากอลัมก็น่าจะไปหาเห็ดด้วยนะครับพี่ๆครับ นะ ผมกลับมาหาเห็ดเนี่ยก็คือผมกลับมาเนี่ยผมไม่เจอเจ้ากอลัมนะไม่รู้ว่ากอลัมเนี่ยมันหายไปไหนนะครับทุกคนครับทุกที่ผมกลับมาเนี่ยมันจะ นั่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับพี่ๆแต่ว่าตอนนี้ มันไปไหนไม่รู้มันน่าจะ ไปหาพวกเด็ดผักหาเห็ดโคนนะครับพี่ๆครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูคนนะครับไม่รู้ว่าเป็นใครนะ นี่นะทุกคนนะไม่รู้ว่าเขาเนี่ยคือใครนะครับ ยืนมองผมเนี่ย นานแล้วนะ ก็กวักมือเรียกผมเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาเนี่ยคือใครนะครับพี่ เอฟ ซี เห็นไหมทุกคน เขากวักมือเรียกผมนะครับเหมือนคนลับแลที่ผมเนี่ยเคยเจอในป่าเลยนะที่ผมเนี่ยเคยพากอลัมเนี่ยไปรักษาเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ เมื่อ นเก็บไปได้ หาเก็บไปได้แหละ ต้องการอะไรไหมครับ เขาไม่พูดเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยว ผมเนี่ยขอตั้งกล้องไปคุยหน่อยนะทุกคน จะได้เห็นมุมกว้างๆหน่อยนะครับ นี่นะเขาก็ยืนมองผมเนี่ยตั้งนานแล้วนะครับพี่พี เอฟ ซี ผมเนี่ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จเองอะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปคุยกับเขาดูนะครับพี่ๆครับ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นใครนะแต่ว่า เขาเหมือนคนลับแลมากเลยนะพี่ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรหรือเปล่านะหรือว่าต้องการให้ผมช่วยอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกัน เมื่อ ไม่รู้ว่าชนะไหมเฮีย ฮะ ดูนั่นแหละ ยังไม่ชนะผู้ อ๋อ ที่น้องรู้อ่ะ อ๋อเอาเมียอ่ะ มันแกมันเต้เยอะไกลใช่ป่ะแหละ ฮะ ไปลองเรื่องเถอะตอนนี้ ทุกคนครับไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะ เหมือนเป็นคนลับแลเลยนะครับพี่ๆครับก็เมื่อกี้เนี่ยผมนะครับเข้าไปคุยนะเขาบอกว่า จะแบบ ยังไงอ่ะผมถามว่ามีอะไรผมช่วยไหมเขาก็พยักหัวนะครับพี่ๆครับ อ๋อรู้ชนะไหมใช่ น่าจะเป็นคนลับแลหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่า ผมเนี่ยเคยเจอในป่าแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ โหผมก็แบบยืนมองผมเนี่ยตั้งนานนะพี่ๆ แกทำได้แล้วครับอ่ะเมื่อ ผมชวนเขาเข้าบ้านนะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปนั่งคุยกันดีกว่านะครับ เหมือนคุยกันแบบนี้จะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะแกชินะแล้วค่ะแกแกทักทุกคนครับเมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ยได้ชวนเขาเนี่ย ขึ้นมานั่งบนบ้านนะเข้ามานั่งคุยกันก่อนนะครับพี่ๆแต่ว่าเขาเนี่ย ไม่เข้ามานะครับ เหมือนเขาจะต้องการให้ผมช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคน น่าจะเป็นคนลับแลนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับคนที่ผมเนี่ย เคยเจอในป่าเลยนะครับทุกคน เออ แต่แปลกมากทำไมเขารู้ว่าบ้านผมอยู่เนี่ย ก็คือเขาเนี่ยมาถึงหน้าบ้านผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปคุยกับเขาอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องหน่อยนะพี่ๆนะ ถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยนะพี่ๆ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปถามดูว่าต้องการอะไรหรือเปล่านะครับ โอเคครับทุกคนครับก็ตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็ได้ตั้งกล้องไว้แล้วนะครับเดี๋ยว จะเข้าไปคุยกับเขาดูนะว่าเขาต้องการให้ผม ช่วยเหลืออะไรหรือเปล่านะครับอยู่ๆก็คนลับแลเนี่ยมาหาผมถึงบ้านเลยอะทุกคน ก็ผมเนี่ยไม่ได้ไปหาเขาเนี่ยหลายวันแล้วนะครับเนื่องจากเห็ดเนี่ยขึ้นด้วยนะครับ พี่ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ลองเข้าไปคุยกับเขาดูนะครับว่าเขาต้องการให้ผมช่วยเหลืออะไรเขาหรือเปล่านะครับโอเคทุกคนไป ไม่รู้ว่าฉันเอามาจากไหน อ่ะ นี่นั่นเหรอ โหทุกคนเขามาหาผมถึงหน้าบ้านเลยอะ ก็คือ เขาให้ผมเนี่ยไปช่วยตามหาลูกของเขานะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ อ่าแล้วพูดออกเหมือนพูดว่าพ่อ อ๋อ พูดออกมาแพ้เหรอ อ๋อ มาเอามาเชิญชวนน้องใหม่ มาเอามาเดี๋ยวมังกรพี่ให้มาเอาเหมยน่ะ อ๋อโอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมจะอันนี้นะ อ่าแล้วตัวเรามี นะ แกมาเพื่อเชิญนะ ทุกคนครับก็คือเขามาบอกผมนะครับว่าให้ผมเนี่ยไปช่วยตามหาลูกเขาหน่อยนะครับเพราะว่าลูกเขาเนี่ยโดนจับตัวไปนะ ก็หายไปสองวันแล้วนะครับพี่ เอฟ ซี ครับเขาน่าจะต้องการ แบบมาขอความช่วยเหลือผมก็ได้อาจจะเป็นไปได้นะครับพี่ เอฟ ซี นะโอ้โห ทุกคนก็คือแบบเขาเนี่ย มาหาผมเนี่ยถึงบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ เอาแก้วมังกรให้เขานะให้คนลับแลนะครับพี่พี เอฟ ซี แก้วมังกรแล้วก็เมื่อกี้นะพ่อผมก็กลับมาเอาสับปะรดมาให้ด้วยนะครับ โอ้โหครับคุณเมื่อ เยอะมอมเนี้ยเนอะอ๋อโอ้โหครับ นี่นะครับทุกคนเป็นสับปะรดนะครับก็ พ่อผมเนี่ยไปทำงานกลับมาแล้วก็เอาสับปะรดกลับมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาไปให้เขานะ ก็โอเคครับทุกคนครับผมเนี่ยก็ได้ให้สับปะรดเข้าไปแล้วนะครับส่วนแก้วมังกรเนี่ย แม่ผมเนี่ยเด็ดแล้วก็ให้คนในหมู่บ้านหมดแล้วนะครับก็ขึ้นใหม่ด้วยนะนี่ กำลังจะขึ้นใหม่เลยนะครับ นี่ตรงนี้กำลังจะขึ้นใหม่เลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินไปดูนะครับว่าเขาไปทางไหนแล้วนะครับ เอา เฮ้ย หายไปไหนแล้วทุกคน ก็คือผมให้สับปะรดเข้าไปเนี่ย เขาก็เดินขึ้นมาทางนี้นะเมื่อกี้นะผมเห็นนะครับ เออ เขาเดินไวขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ทุกคนไม่รู้นะว่า ใช่คนเมืองลับแลหรือเปล่านะครับแต่ว่า เขาเนี่ยให้ผมเนี่ยไปช่วยตามหาลูกเขานะครับเพราะว่าลูกเขาเนี่ยโดนจับตัวไปนะ ไม่รู้ว่าโดนโจรจับตัวไปหรือเปล่านะครับพี่ พี เอฟ ซี ครับ ก็ตอนนี้เนี่ยกอลัมก็ยังไม่กลับมาเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องนั่งรอกอลัมกลับมานะครับเดี๋ยวผมจะออกตามหา ลูกของคนลับแลนะครับพี่ พี เอฟ ซี ครับ โห ผมเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าคนลับแลเนี่ย จะ มาหาผมเนี่ย ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ โหพี่พี่ เหมือนเขามาบอกว่าลูกเขาเนี่ยโดนจับตัวไปนะครับให้ผมเนี่ยไปช่วยตามหานะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยเขานะครับเพราะว่าคนลับแลเนี่ยเขาเคยช่วยเจ้ากอลัมไว้นะครับพี่พี เอฟ ซี นะถึงเวลาเราต้องช่วยเขาแล้วแหละ ลูกเขาเนี่ยหายไปได้สองวันแล้วนะครับเหมือนจะโดน โจรจับตัวไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ๆนะก็ ผมก็คุยกับคนลับแลแบบยังไงอะ ผมก็สื่อสารเขาไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องนะแต่ผมผมก็บอกว่า ผมก็บอกว่าให้มีอะไรให้ผมช่วยไหมเขาก็บอกว่ามีนะครับทุกคนครับ ก็นั่นแหละทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะรอกอลัมเนี่ยกลับมาก่อนนะครับ เพราะว่ากอลัมเนี่ยยังไม่กลับมาเลยนะไปตั้งแต่เช้าแล้วนะครับไม่รู้ว่า มันหลงทางหรือเปล่านะครับไอ้กอลัมเนี่ย ไปตั้งแต่เช้านะ ก็โอเคครับพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวเราเนี่ยมา นั่งรอกอลัมกันเลยดีกว่านะครับรอกอลัมกลับมาเดี๋ยวคืนนี้ผมอาจจะ ออกตามหาลูกของคนลับแลนะครับพี่ เอฟ ซี ครับ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนครับก็กอลัมเนี่ยยังไม่กลับมาเลยนะครับพี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยก็หกโมงเย็นแล้วนะ ผมเนี่ยนั่งรอกอลัมเนี่ยตั้งนานแล้วนะครับก็ยังไม่กลับมาเลยอ่ะ ไม่รู้ว่ากอลัมเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับพี่ๆครับ นะไปตั้งแต่เช้าแล้วนะทุกคน ผมรู้สึกเป็นห่วงมากเลยอะ ทุกทีกอลัมเนี่ยจะไม่กลับมาดึกแบบนี้นะทุกคนนะ ก็เมื่อเช้าเนี่ยผม ผมเจอกอลัมเนี่ยเดินขึ้นไปข้างบนเขานี้นะครับพี่ๆครับ ก่อนกอลัมจะขึ้นไปหาเห็ดเนี่ยกอลัมบอกผมว่าว่าเขาเนี่ยจะขึ้นไปหาเห็ดข้างบนนี้นะครับ ป่านนี้เนี่ยยังไม่กลับมาเลยอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะ นั่งดูสักพักหนึ่งนะถ้ายังไม่กลับมานะผมจะขึ้นไปตามตะโกนเรียกหาดูบนข้างบนเขานะครับพี่ๆครับ นะ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วด้วยโอ้โหทุกคน โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยว มานั่งรอกันอีกสักพักหนึ่งเลยดีกว่านะครับถ้าไม่กลับมาผมจะขึ้นไปหากอลัมข้างบนเขานะครับทุกคนครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ย จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าไอ้กอลัมเนี่ยจะกลับมาตอนไหนนะทุกคนนะก็ไปตั้งแต่ เช้าแล้วนะครับ นะก็ข้างๆเนี่ยก็เป็น คนในหมู่บ้านผมนะครับอยู่ไกลๆนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองนั่งซุ่มดูนะครับแต่ว่าผมจะตั้งกล้องไว้นะจะดูได้ว่ามันจะกลับมาเวลาไหนนะครับว่าจะได้อะไรกลับมาหรือเปล่านะครับพี่ๆครับ นะเพราะว่ากอลัมเนี่ยอาจจะไปหาเห็ดแล้วก็ไปหาเด็ดผักนะ เมื่อเช้าเนี่ยผมเจอมันขึ้นไปตรงนี้นะครับทุกคนครับ โอเคทุกคน มาลุ้นกันเลยว่ามันจะเจอเห็ดหรือเปล่านะครับแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมเจออยู่นะครับ โอเค
嗯，嗯，嗯。嗯。
ไปทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปตามหากอลัมนะครับ ก่อนที่มันจะมืดไปก่อนนี้นะ จะลองขึ้นไปดูข้างบนสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าข้างบนเนี่ย มีต้นผักหวานอยู่ต้นหนึ่งนะครับผมก็ได้บอกกอลัมไว้นะครับพี่ๆไม่รู้ว่า มันเนี่ยจะหลงทางหรือเปล่านะ โอ้โห ไปตั้งแต่เช้าแล้วนะทุกคน ป่านนี้เนี่ยยังไม่กลับมาเลยอะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไงบ้างนะ ไอ้ล่าม ไอ้กอลัม ไอ้ล่าม ผมเนี่ยก็ไม่กล้าตะโกนเรียกดังนะทุกคนเพราะว่า กลัวชาวบ้านเนี่ยจะ ตกใจนะครับแบบ นึกว่าคนหายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยมันมีรอยเดินขึ้นไปอยู่นะทุกคนเจอไหม ไอ้ล้อม ผมเนี่ยก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเองนะทุกคน โหรกมากเจอไหม ทุกคน มีได้ยินเสียงอะไรไหม ไอ้ล้อม เดี๋ยวผมกลับไปรอที่บ้านดีกว่าทุกคน มันน่าจะ หาทางกลับมาได้แหละ เพราะว่ากอลัมเนี่ยมันฉลาดทุกคนครับ ก็ต้องรอไอ้กอลัมเนี่ยกลับมาก่อนนะทุกคน พรุ่งนี้เนี่ยผมผมเนี่ยจะต้องรีบ ไปตามหาลูกของคนลับแลนะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยเขาก็ได้มาหาผมถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ทุกคน ไม่รู้ว่าใช่คนลับแลหรือเปล่านะ แต่ว่า มันเหมือนมากอะทุกคนครับ มันเหมือนคนลับแลมากเลยที่ผมเนี่ยเคยพากอลัมไปรักษานะครับ โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวเราเนี่ย มารอกอลัมกลับมาก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะต้องรีบไปตามหาลูกของเขานะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม